เอามองปิดอยู่ใส่แล้วบัดเนี่ย เอาซะนะโซนะ นี่ราคาบรรยากาศ ตอนนี้ยายน้อยมาไล่สดอยู่ข้างนอก นอกสถานที่ด้วยจ้ะ พามาชมบรรยากาศ เขาเจ้ายังพากันจัดอยู่ สวยงามมากเลยแอนในสวนสาธารณะ เดี๋ยวเขาจัดเสร็จแล้วเขาจะเปิดไฟ จ้าจ้า นี่แล้วเขาเจ้าจัดอย่างไม่อยากสั่งเล็กน้อยกับบ่รู้คือกัน จัดบ่ทันแล้วได้เนี่ย อันนี้เมื่อคืน ของสวนสาธารณะ นะคะ ก่อน ไปดันน้องชายก่อน ให้น้องชายผ่านไว้ไว้ มื่ออื่นค่อยมาใหม่ พูดนะจ๊ะ สวยงามมากเลย วันนี้แม่ไปทำงานทำความสะอาดบ้านแม่ดุ้ย ออกจากวัดมาแล้วไปบ้านแม่ดุ้ยไปทำความสะอาดแล้วแม่นอนหลับ แม่แม่จะพูดนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยายน้อยลงมาข้างล่างนะคะ สวัสดีจ้า ท่านผู้ชมที่น่ารัก นะคะ แล้วมืออื่นพามาชมใหม่นะจ๊ะเนาะเท่านี้สักก่อน เดินกลับบ้านก่อนค่ะ อันนี้เป็นสวนสาธารณะของโรงแรมหาดาวค่ะ นักท่องดอยด้วยนะ เดินอีกประมาณสิบนาทีก็คงจะถึง เดินไปด้วยใครเป็นได้ ชมไปด้วย ยายน้อยเลิกงาน làm trái kêu cho vàng chỉ loại trái kêu cho mấy già loại chỉ à ไม่ว่าดอยด้วยนะ เดินอีกประมาณสิบนาทีก็คงจะถึง เดินไปด้วยใครเป็นได้ ชมไปด้วย เออทุ่มครึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ใกล้จะทุ่มครึ่งแล้วไปไง ยังยังยังเอาจังน้อยก่อนเนาะ <laughs> ย่ำขึ้นมันมืดเอาเท่านี้แหละ สิแลนเมื่อก่อนพูดอ่ะช่างเล็กเฮือนย่ายน้อยน่ะ เห็นบ่พูดน่ะ <laughs> คนฮ่องกงเขาจะแนม ดอกอีหยังบุเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเอาให้เบิ่งอีกจักเทื่อนึงอยู่เมืองไทยเฮาบ่มีได ทั้งอยากเมื่อทาช่างเล็กทั้งอยากให้เพื่อน ก็เลยลงมาย่าง ย่างลัดเมื่อเฮือน พุ่นนะเฮือนเฮานะหมอ เฮือนเฮานะพุ่นนะ ไฟเดียว ยายน้อยลงมาไล่ ไล่สด นอกสถานที่ ไม่ได้ไลฟ์สดอยู่ในบ้านนะคะคุณบังออนเด้อ ช่างว่าหว่องจี <laughs> ช่วยเลยเสกค่อนชง
我整條蟲俾佢，
<laughs> 係啊，
整條蟲俾佢啊嘛！
佢哋咪整好㗎。นี่แหละค่ะเพิ่นจัดเอาไว้อย่างเงี้ยเมื่อคืนหน้าก่อนเด้อ ยายน้อยอ้วนอ้วน <laughs> อ่ะตอนนี้แล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมให้ค่ะ หน้าก่อนเด้อ ยายน้อยอ้วนอ้วน <laughs> อ่ะตอนนี้แล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมให้ค่ะ ได้ชม เนี่ยเห็นบ่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นสิลงมาเฮ็ดยามมื้อเว้นให้ช่วยเลยเสกค่อนชง <laughs> 係啊，
我整條蟲俾佢，整條蟲俾佢啊嘛！
佢哋咪整好㗎。ออกจากวัดแล้วเลยไปทำงานแล้วทีนี้ไปหลับอยู่บ้านเจ้านาย ตื่นขึ้นมา มานั่งรถแล้ว นะคะ นักท่องเที่ยวเขาเจ้าก็พากันมาเที่ยว มาเล่นมาชม ก็เลยลงมาย่าง ย่างลัดเมื่อเฮือน พุ่นนะเฮือนเฮานะหมอ เฮือนเฮานะพุ่นนะ ไฟเดียว มืดมืดมืด มืดตึ๊ดตื้อเลยจ้ะ แต่ว่ามันไม่ไกลกัน พอลงแล้วก็เดินผ่านสาธารณะนี่สวนสาธารณะนี่แหละมา ก็เลยเห็นเขากำลัง โหแรงโหแรงโหแรง
青青蛙跟條嚟出嚟啊！個青蛙。
เชียงว่าสั้นสิเลยล่าง สวนสาธารณะ โน่นบ้านยายน้อยค่ะ ชั้นยี่สิบสอง ชั้นยี่คุณบังออนเด้อ ช่างว่าหว่องจี <laughs> ยายน้อยก็เลย ไล่สดจักหน่อย ไปสิพาขึ้นไปเบิ่งทั้งทึง ขึ้นแมบแมบอย่าพูดนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยายน้อยลงมาข้างล่างนะคะ มืดคักมืดคัก คุณบังออนเด้อ ช่างว่าหว่องจี <laughs> เดินละ ทั้งอยากทำคลิปทั้งอยากเดิน <laughs> ทำมันก็ไม่สวยหรอกมันมืด เพิ่นกำลังสิจัดงานอหย่างบนนี่ บรรยากาศยามเมื่อคืนของประเทศฮ่องกงจ้าอยู่ในสวนสาธารณะ ชมดอกไม้ยามเมื่อคืนออกจากวัดแล้วเลยไปทำงานแล้วทีนี้ไปหลับอยู่บ้านเจ้านาย ตื่นขึ้นมา มานั่งรถแล้ว อันยามเมื่อคืน ของสวนสาธารณะ นะคะ ออกจากวัดแล้วเลยไปทำงานแล้วทีนี้ไปหลับอยู่บ้านเจ้านาย ตื่นขึ้นมา มานั่งรถแล้วต้องดอก ยายน้อยเลิกงานไปทำงานเลยแล้วยายจะลงมาทำคลิปอีก พูดนะช่างเล็กเงื่อนยายน้อยนะอย่าพูดละ เอาละไล่เท่านี้ละพอละ รีบกลับบ้าน เข้าไปห้องไปช่องน้องช่างเล็กงามงาม ช่างเล็กขึ้นจากมองมือแรงนะ แอมนี่ละจ้ะ แล้วมันนี่เขาเจ้าก็สิพากันลงมาเดินชมสวนยามมื้อแลงค่ะ ให้นักท่องเที่ยวเขาเจ้าลงมาเดินชมค่ะ นักท่องเที่ยวพันมาพักอยู่โรงแรม เอาอีกจักหน่อยก่อนอีกจักหน่อยก่อน ยายน้อยเลิกงานคำ ดอกอีหยังบุเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเอาให้เบิ่งอีกจักเทื่อนึงอยู่เมืองไทยเฮาบ่มีได ทั้งอยากเมื่อทาช่างเล็กทั้งอยากให้เพื่อนกุ้งจีเช้งว่ากุ้งจี อยู่ไสจ้าเพื่อนมาเป็น ยามเมื่อคืนอีก นี่ได้ไงปานครูนั่นนะที่ยายน้อยถ่ายคลิปมือวานมือก่อนนั่นนะ เที่ยวเยอะเลย โชว์หน้าเจ้าของกันยืนยันหน้าก่อน จึงค่อยไป ยืนยัน ยายน้อยเลิกงานลงรถมาหรือมาเห็นวิวอันในสวนสาธารณะ ไล่สดจากสิบนาทีก่อนนะวะสิ แล้วยายจะลงมาทำคลิปอีก พูดนะช่างเล็กเงื่อนย่อยน้อยนะอย่าพูดละ 男仔叫做王子，女仔叫做乜嘢？女子啊，唔係喎，ยน้อยนะช่างเล็กเห็นบ่ เปิดไฟอยู่พูดนะ สวัสดีจ้าแอนวันนี้ยายไปทำงาน นอนนากำลังรับชมสวัสดีจ้าเพื่อนรัก เฮาเลิกงานมาแล้วเฮาลง เฮาขึ้นรถพิษ บ่เห็นหยังลงแต่รถพิษละยายน้อยนะช่างเล็กเอ้ย เท่าแล้ว เป็นตายยัง เฮือนเฮาวะ อยู่ฮ่องกง出嚟食昆蟲
我整條蟲俾佢，
係啊。
整條蟲。